สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับวันที่ 24 ตุลา55 นะครับ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรก SC Asset นะครับ ก็เป็นหุ้นบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ PE ปีหน้านี่ยังไม่ถึง 10 เท่านะครับ หุ้นใหญ่อื่นนี่เกิน 10 เท่าแล้วนะครับกำไรปีหน้านี่ก็โต 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับหุ้นใหญ่ตัวอื่นนะครับ Q4 ก็จะเติบโตสูงนะครับ มองราคาพื้นฐาน 21 บาทนะครับ แนะนำพอจะมี gap ให้เก็งกำไรนะครับ ทางพื้นฐานเนี่ยทางเทคนิคนะครับ แกว่งตัวในกรอบ uptrend ช่วงสั้นพักตัวออกด้านข้าง ซึ่งน่าจะเป็นการพักเพื่อให้มีแรงเพื่อขึ้นต่อมอง ทดสอบ trend line ที่ 20 บาท 40 สตางค์นะครับ ตัวการบินไทยนะครับ Q3 งบจะกลับมาฟื้นตัวจาก Cabin Factor ที่ปรับตัวดีและเข้าสู่ High Season ใน Q4 ต่อเนื่องใน Q1 นะครับ ประกอบกับ Q4 ปีก่อนนี่ขาดทุนจากผลลบน้ำท่วม ยังมีupside จากราคาพื้นฐาน 34 บาทอีกมากนะครับ เทคนิคกำลังมองเข้าสู่การฟื้นตัวระยะกลางหลังจากยืนเหนือค่าเฉลี่ย 200 วันพร้อม MACD อยู่เหนือ Zero Line ระยะสั้นพักตัวบ้างนะน่าซื้อนะครับ ที่แนวรับซึ่งเป็น EMA 5 วันแนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน 34 บาท C Fresh นะครับขึ้นมา เริ่มขยับบ้างนะครับ จากการเก็งกำไรผลประกอบการ Q3 ที่จะทำสถิติสูงสุดของปีจากอานิสงส์ราคาวัตถุดิบถูกนะครับ ยอดขายเพิ่มขึ้นอีกทั้งยังอยู่บน PE ที่ต่ำในกลุ่มส่งออกแนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน 11 บาททางเทคนิค MACD ตัดขึ้นเหนือ Zero Line และ Signal Line นะครับ เครื่องมือระยะสั้นส่งสัญญาณซื้อในระดับที่ไม่สูงเกินไปยังมีupside ราคาแนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน 11 บาท TCAP นะครับกำไร 9 เดือนเป็น 68%ของทั้งปี ก็ยังมองผลบวกต่อการฟื้นตัวในปีหน้าแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 45 บาท 20 สตางค์ Price per book 1.2 เท่านะครับ เทคนิคเนี่ย Modified Stochastic เริ่ม oversold นะครับ ขณะที่แท่งเทียนเนี่ยเริ่มกลับตัวน่าจะถึงเวลา rebound เก็งกำไรได้นะครับ พื้นฐานอยู่ที่ 45 บาท 20 สตางค์ สำหรับตัว LPN นะครับ ก็ Q3 เนี่ยมีเปิดโปรเจกต์ใหม่ 2 อัน ที่รามคำแหง 60/2 นะครับ ก็ 1,400 ล้านก็ขายได้ใช้ได้ครับ 62%พอไปที่วงอมาตย์เนี่ยขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ได้ 33%ส่วนลุมพินีวิวที่ศรีนครินทร์บางนาเนี่ย เปิดขายเมื่อ Q2 ได้แค่ 10%มูลค่าโปรเจกต์700 ล้านนะครับ คิดว่าโปรเจกต์นี้ยังขอ EIA ภายใต้กฎเกณฑ์ใหม่ ยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทเนี่ยกลัวว่าจะขอ EIA ภายใต้กฎเกณฑ์ใหม่เนี่ยกฎเกณฑ์ปัจจุบันไม่ทันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดไปกฎเกณฑ์ใหม่เนี่ยซึ่งจะเริ่มใช้ปีหน้าเนี่ยอาจจะfeasibility หรือว่าแบบแปลนที่ทำไว้จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดจองไม่มากก็เลยบริษัทอยากลดความเสี่ยง ดึงยอดจองกลับคืนยอดจองทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ มีปัญหาติดขัดนิดหน่อยนะครับ ส่วน ลุมพินีคอนโดทาวน์ชลบุรีที่เขาชูโรงว่าเป็นโปรเจกต์ที่ 5-6 แสนบาทเนี่ยครับ 4,000 กว่ายูนิต 2,600 ล้านเนี่ยพอปรากฏว่าเปิดมาได้ 23%เพราะฉะนั้นยอดจองโปรเจกต์ใหม่เนี่ยไม่ค่อยจะตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ ก็ยังต้องไปรอ boost ในช่วง Q4 อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่อยู่ในสายรถของ Airport Link นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายอดจองโปรเจกต์ใหม่ขายไม่ดีเนี่ยยอดโอนในปีถัดๆไปก็จะต่ำลงด้วยนะครับ ยอดโอน Q3 นี่ยังต่ำนะครับ ส่วนใหญ่จะไปโอนใน Q4 เพราะฉะนั้นผลประกอบการเนี่ยน่าจะลดลง year on year 59% 3 โปรเจกต์ใหม่จะรอโอน Q4 เพราะฉะนั้น Q4 จะเป็นไตรมาสที่ มียอดโอนสูงสุดกำไรสูงสุด ซึ่งเช่นเดียวกับผู้ประกอบการรายอื่นนะครับ ส่วนปีหน้าเนี่ยเรามองแล้วมียอดโอนไปปีหน้านะครับ น่าจะโตสัก 10% นะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ายอดจองก่อนหน้านี้ไม่ได้เร็วอย่างที่คาดนะครับกำไรโต 10%เพราะฉะนั้นเรามองเนี่ย PE ตอนนี้เกิน 10 เท่าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนี่ 8-9 เท่าแนะนำขายนะครับ ราคาเหมาะสม 14 บาท มองว่าไม่มีปัจจัยเร่ง อย่างน้อย Q3 ก็ไม่ใช่ผลประกอบการที่มีการเติบโตเยียนเยียกับลดลงเยียนเยียด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ